ถ่ายเป็นวิดีโอ
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขออัญเชิญพ่อพระพรหมมายืนอยู่บ่าเบื้องซ้าย ขออัญเชิญพ่อพระนารายณ์มายืนอยู่บ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพ่อพระพายมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพ่อพญาองค์พญาศรีสัตนคราชมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระกาฬมาเป็นกองดวงใจ ปวงข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใด ผู้ใดอย่าได้เบียดเบียนบีฑา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญครูเก่าตั้งแต่หนหลัง ธาตุฤาษีทั้ง 108 ตน เดชะคุณครูบาอาจารย์อันล้ำเลิศ จงช่วยมาเปิดประสิทธิ์ประสาทพร จงช่วยมาเปิดประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้แก่ปวงข้าพเจ้า พุทธัง ปสิทธิเม ธัมมัง ปสิทธิเม สังฆัง ปสิทธิเม มหาปสิทธิเม นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดโชคดี ทาเปิดอำนาจดี ยะเปิดวาสนาดี เปิดสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ตัว ครอบครัว กิจการงานทั้งหลายทั้งปวง ที่กำลังทำก็ดี ที่ทำแล้วก็ดี ที่จะดำเนินการต่อไปก็ดี ให้อภิบาลประทานพร แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธา และผู้มาร่วมเป็นกลไกสำคัญหนุนนำให้งานครั้งนี้ มีความสำเร็จผล สำเร็จผล สำเร็จผล ณ เบื้องต้น ณ ท่ามกลาง ณ ในที่สุด เจ้าภาพหลัก เจ้าภาพรอง เจ้าภาพร่วม ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะเอ่ยนามทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ได้ด้วยความเคารพทุกๆ ท่านทุกๆ นามก็แล้วกัน ก็ขอให้ทุกๆ ท่านทุกๆ นาม ปราศจากสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวง เคราะห์เมื่อเว็นเข็ญเมื่อคืน เคราะห์เมื่อยามตื่นตอนสายตอนบ่ายก็ดี เคราะห์ในเนื้อในกายก็ดี เคราะห์แข้งเคราะห์ขา เคราะห์ไปเคราะห์มา เคราะห์เสื้อเคราะห์ผ้า เคราะห์หน้าเคราะห์หลัง เคราะห์นอกเคราะห์ใน เคราะห์ใดๆ ก็ดี เคราะห์วัน เคราะห์ปี เคราะห์วันก็ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ขอให้คลาย เคราะห์ปีก็ขอให้หายกลับกลายเป็นดี นับแต่นี้ต่อไปท่านทั้งหลายทั้งปวง จงบังเกิดแต่สัพพะลาภัง สัพพะลาโภ โหตุเต ชัยยะ ชัยยะ ชัยยะมังคลัง จงบังเกิดและก็สถิตจิตวิญญาณในหน้าที่การงานทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขออานุภาพพระบารมีองค์ปฐมบรมครู องค์พระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หมายมีพระพรหมเป็นประมุข มีพระอินทร์เป็นประธาน มีท้าวจตุโลกบาลเป็นที่สุด พร้อมทิพยดาผู้มีหูตาอันเป็นทิพย์ ซึ่งสิงสถิตอยู่ที่ทุกสถาน หรือในการอาณาเขตบริเวณสถานที่แห่งนี้ ภพใดภูมิใดเหล่าใดตนใดนามใดชื่อแซ่รูปใดก็ดี จงได้แผ่ทิพยญาณลงมาอนุโมทนาแซ่ซ้องสาธุการ ในสโมสรสันนิบาตพิธีของปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ สถานที่แห่งนี้ ได้ทำสักการะในครั้งนี้ แด่องค์พ่อพญาศรีโคตบอง ด้วยเดชอำนาจขององค์พ่อพญาศรีโคตบองนั้น จงอวยพรอำนวยอวยชัยให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเกิดจตุรพิธพรชัยทั้งสี่อันมีอยู่ว่า อายุก็ขอให้มีอายุยืน วรรณะก็ขอให้มีผิวพรรณผ่องใสสะอาดปราศจากมลทินเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำฉันใด สุขะให้มีความสุขกายสบายจิต เป็นนิมิตหมายที่ดีตลอดปีและก็ตลอดไป ส่วนพละนั้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ร่างกายที่เข้มแข็ง จิตใจที่แข็งแกร่งดุจดังหินผา การไปมายวรยาดดังพญาคชสาร มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดังพญาหนุมาน ขอให้การกระทำพิธีบวงสรวงสักการะองค์พ่อพญาศรีโคตบอง ในกาลครั้งนี้ จงมีแต่สิ่งดีๆ เดินทางเข้ามาสู่ชีวิตจิตวิญญาณในหน้าที่การงาน ที่ยังไม่เดินก็ขอให้เดิน ที่ยังไม่เคลื่อนก็ขอให้เคลื่อน ที่ยังไม่หยดย้อยคล้อยเข้ามา ก็ขอให้หยดย้อยคล้อยเข้ามาซึมซับในชีวิตจิตวิญญาณ ในหน้าที่การงานให้เกิดปีติโสมนัสเอิบอิ่มร่าเริงเบิกบาน ตลอดปีและก็ตลอดไปทุกๆ ท่าน ทุกๆ นามด้วยเทอญ สาธุ ในลำดับต่อไปกล่าวคำไหว้ครูบูชาฤกษ์ ด้วยบทบาทพระคาถาที่ว่า Vanditā sabbabuddhānaṃ sabbaguṇamahesinaṃ pāde ca ācariyassa pādaṃ maggānadassanaṃ bhūmesu ceva saggesu brahmadeve mahiddhike kāhāmipi parikkamaṃ sabbe tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Virūḷhako ca mahārājā dakkhiṇeyya disāyapi sopi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇāya anudisāya supaṇṇā mahabbalā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimāya anudisāya mahānāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttare ca disābhāge kuveropi mahāyaso sopi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttare ca disāya ca bhāge kuveropi mahāyaso sopi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarāya anudisāya supaṇṇā mahabbalā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sūpabyañjanasampannaṃ bhojanaṃ pi madhurasaṃ paribhuñjantu te devā sadā sotthī bhavantu vo. Gacchāmi buddharatanaṃ pajānāya guṇākaraṃ gacchāmi dhammaratanaṃ sattānañca niyyānikaṃ gacchāmi saṅgharatanaṃ janānañca pabhākaraṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho varuṇā varuṇā devā somo ca yasasā saha iddhimanto jutimanto gandhabbā janasabhā yathāsukhaṃ parikkamaṃ rakkhantu va mahādevā ti. Ukāsa. ข้าพเจ้าขอกล่าวประกาศอัญเชิญไทยเทวราชสุราฤทธิ์ ตนสิงสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องช่องชั้นสักขาลัยเทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดช เป็นจอมเทวัญสันตเทเวศอันเรืองฤทธิ์ ผู้มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวรวิรัต เป็นสัตตบุรุษมีพระรัตน์ประเสริฐสุด เป็นสาระเครื่องกำจัดภัยไกลอุปัทวะวิบัติเหตุในทิพย์นิเวศ ภูมิมณฑลเบื้องบนเวหานภากาศ อันสถิต ณ ทิพยรัตนสำนักวิมานมาศ เหนือยอดเขาสุเมรุราชบรมนิมาศ ผู้มีสันดานอันบริสุทธิ์เปรียบประดุจดังดวงแก้วอันสดใส ขอจงได้เสด็จมาหลั่งเดชาลงในพิธีของข้าพเจ้า ให้ศักดิ์มีมหิทธิฤทธิ์ สำเร็จลงด้วยความราบรื่นชื่นบาน ณ เบื้องต้น ณ ท่ามกลาง และในที่สุด Namo suṇantu bhonto ye devā asmā saṅghā ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันสถิตอยู่ทุกหมู่ไม้ไผ่พนม ภูเขาอ้อมเฮาป่า เทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันได้เฝ้าได้รักษาทั่วทิศาทางแปดด้านรวมกว้างขอบจักรวาล ฝ่ายบนอากนิฏฐาพรหมฝ่ายฟ้า ฝ่ายใต้สวดได้ 240,000 โย สวดใต้ลีกรุงศรีอยุธยา คำไฟกว่าเมืองแก้ว ข้าพเจ้าก็โอกาสอาราธนาแล้ว จงเสด็จลีลาลงมาชุมนุม ณ สถานที่นี้ กับทั้งเทพารักษ์และคนธรรพ์สุพรรณครุฑนาง สาพระพรหมสุราสุรินทารัตนโกสินทร์อันเลื่อมใสในคุณแก้ว สามดังกันกับทางโสรตาพรหมยานดวงลือเดช พระอาทิตย์วิเศษใสแสง พระจันทร์จอมเรืองรุ่ง พระราหูสุมุ่งเมืองแมนในแดนอากาศพิมาน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่กับท้าวที่สัตบัวระพัง นาคสุบรรณเชิญมาพรั่งพร้อม ในเขตอ้อมเขาพระสุเมรุ ข้าขอเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย กับทั้งพญายมราชสิริคุตาอำมาตย์ผู้เป็นนายบัญชี กับทั้งท้าวมาตาลีผู้เป็นนายรถ ท้าวธารตาวิรุฬหกวิรุหกา พญาเวสสุวรรณอันเรืองเด่นสถิตอยู่ในประเทศสี่ทิศา จงเสด็จลีลาลงมาชุมนุม ณ สถานเพื่อนี้ เพื่อพิทักษ์และรักษาปกป้องคุ้มครองภัยพิบัติ อุปัทวะอันตรายทั้งหลาย ด้วยเดชและอำนาจ ด้วยฤทธิ์ปาฏิหาริย์เดชะตบะคุณบารมี ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟของพญาศรีโคตบอง จงมีกำลัง มีฤทธิ์ มีเดช มีปาฏิหาริย์ อากาศธาตุ ของพญาศรีโคตบอง จงมีกำลังมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์ วิญญาณธาตุขององค์พ่อพญาศรีโคตบอง จงมีกำลังมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์ พลังจิตขององค์พญาพ่อศรีโคตบอง จงมีกำลังมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์ กายธาตุ วจีธาตุ มโนธาตุ จงมีพละกำลัง มีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์ สาธุ พุทโธ อัปปมาโน สาธุ ธัมโม อัปปมาโน สาธุ สังโฆ อัปปมาโน ลูกขอกราบบูชาองค์ปู่พญาศรีโคตบอง ถวายเครื่องสักการะอภิวาทด้วยเลื่อมใส ขอองค์ปู่พญาศรีโคตบอง ผู้เกรียงไกร ปกปักลูกหลานไว้ทั่วพื้นปฐพี ขอบูชาองค์ปู่พญาศรีโคตบอง ให้ลูกหลานปราศจากซึ่งทุกข์เข็ญ ให้เกิดสุขและร่มเย็น สิ้นรำเค็ญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านเทอญ ในลำดับสุดท้าย เกล้ากระผมเอง ขอนำบทร้อยกรองเพื่อบูชาคุณ แด่องค์พ่อพญาศรีโคตบอง มาจับขับเป็นบทกลอนพญาเสภาสถาพจน์ เพื่อร้อยรสตำนานเรียงของเชียงศรี เกิดมาทุกข์ยากแค้นแสนโศกี จรรีเป็นคนใช้ของพญา ด้วยรูปลักษณ์บอบบางและร่างน้อย จึงทนคอยทำอาหารการรสสา ไม้งิ้วดำมาทำตามตำรา เป็นวิชาสร้างเสริมเพิ่มกำลัง เอาไม้ดำมาทำเป็นตะบอง เกิดลำพองเติมเต็มให้เข้มขลัง ปราบฝูงช้างแตกพ่ายสลายพัง โชว์พลังเลิศยศด้วยรสยา เจ้าแผ่นดินเวียงจันทน์นันโทภาส ได้ประกาศเมืองวิไลให้รักษา ยกบุตรสาวสวยเด่นเป็นชายา สถาปนาให้ครองเมืองมะเรืองบุญ ตั้งให้เป็นพญาศรีโคตบอง ให้ยึดครองเมืองบุรีศรีผ่องสน เจ้าเมืองเดิมแรมร้างห่างจากบุญ หาเรื่องวุ่นทำลายให้วายปราณ ใช้เล่ห์กลมนต์คาถามากำจัด สารพัดแรงโกรธลงโทษฐาน โคตบองถึงวาระมรณกาล สืบตำนานสานส่งคงนิรันดร์ สามัญชนคนพื้นเมืองมะเรืองรุ่ง ได้ผดุงคุณาภาสร้างสรรค์ มหาบุรุษนามว่าเชียงแห่งเวียงจันทน์ จึงพร้อมกันสร้างพระธาตุประกาศชัย เพื่อรำลึกถึงคุณพิบูลพ่อ ไม่กลับกลอกด้วยรักจริงอิงอาศัย พระธาตุศรีโคตบองพองโพไค ด้วยอาลัยโศกากลั้นนิรันดร์ น้อมบูชาพระคุณพิบูลกิจ ชั่วชีวิตไม่เสื่อมคลายมิถ่ายถอน ปวงข้าพเจ้าพนมนิ้วบูชาขมากร ด้วยอาวรณ์รักมั่น นิรันดร์เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ
จบบริบูรณ์สมบูรณ์ในเบื้องต้นคุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพนะ
สาธุพร้อมกันดังๆ
สาธุ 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 มุย
เวียดนามและหมูยอดาวทองค่ะ
ไม่ได้แม่ เพราะว่าเราเวลาเราพูดไปแล้วเรา
ลำดับที่ 6 คุณทัศนีคงคาสุริฉาย เจ้าของกิจการแพปลากอมะละพาณิชย์ ลำดับที่ 9 คุณสมบัติแสงเพชร เจ้าของกิจการแพปลากอพาณิชย์ จังหวัดชุมพรค่ะ ลำดับที่ 10 คุณชำนาญเนตรประภัย จังหวัดชุมพรค่ะ ลำดับที่ 11 คุณสมเกียรติมาติยา
ถ่ายเป็นวิดีโอ
ลำดับที่ 18 คุณอาทิตย์สิริวัฒนประภา ผู้จัดการห้างทองเยาวราชนำเฮงอำเภอธาตุพนม
ทำให้งานมีความสมบูรณ์ในเบื้องต้นคุณพ่อคุณแม่เสร็จหรือยังฮะ ถ้าเสร็จแล้วนะข้าพเจ้าเองก็ในนามนะ เจ้าพิธีและก็เป็นพราหมณ์พิธีได้รับเกียรติเมตตาเรียนเชิญตัวข้าพเจ้ามา เพื่อจะได้เป็นพราหมณ์พิธีในวันนี้นะคุณพ่อคุณแม่เข้าไปนั่งที่เดิมเลยนะฮะหลังจากนี้เราก็จะ
ลำดับที่ 20 คุณพยัคฆ์สวัสดีพ่อ ลำดับที่ 22 คุณทวีพัฒน์ลาภประเสริฐล้ำ และคุณณัฐธิดาทองสุด
มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ